ฝนมาพร้อมกับปัญหาหลังคา สนิม รั่วซึม ผุพัง แถมยังสร้างความเสียหาย เป็นปัญหาที่ทุกบ้านไม่อยากเจอใช่ไหมคะ แผ่นติดหลังคาวินเนอร์ มาแชร์ ห้า วิธีป้องกัน ก่อนจะเกิดทุกปัญหาหลังคา ที่ทุกท่านสามารถเช็คเองได้ที่บ้านค่ะ วิธีที่ หนึ่ง ตรวจหาความผิดปกติของรูปทรงหลังคา คอยสังเกตภาพรวมของหลังคา ว่าได้รับการติดตั้งอย่างถูกต้องตามมาตรฐาน หากผิดปกติ เช่น เอียง บิดเบี้ยว มีรอยแตกร้าว แสดงว่าบ้านของท่านอาจเกิดปัญหาหลังคารั่วซึมได้ วิธีที่ สอง ตรวจสอบวัสดุมุงหลังคา เพราะปัญหาที่หลังคาบ้านรั่ว มีสาเหตุได้จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม มีแสงแดดน้อย เริ่มเกิดรอยด่างดำ มีการสะสมของเชื้อรา ปัจจัยเหล่านี้ทำให้เสี่ยงหลังคารั่วซึมได้ค่ะ วิธีที่ สาม ตรวจสอบรางน้ำ หากการระบายน้ำฝนของหลังคาขัดข้อง ระบายน้ำได้ไม่ดี น้ำฝนจะไหลซึม ควรทำความสะอาดรางน้ำและท่อระบายน้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้ใบไม้หรือสิ่งสกปรกกีดขวางการระบายน้ำค่ะ วิธีที่ สี่ ตรวจสอบตัวยึด เช่น สกรูน็อตที่ยึดกับโครงหลังคา เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ ควรตรวจสอบรอยตะปู คราบสนิม และสิ่งเหล่านี้มีความเสี่ยงต่อการเกิดหลังคารั่วซึมได้ง่ายมากๆค่ะ วิธีที่ ห้า ตรวจสอบบนฝ้าเพดาน วิธีนี้สามารถตรวจสอบได้ภายในบ้าน สังเกตคราบน้ำฝนบนฝ้า ขณะที่ฝนตก หากมีการรั่วซึมอย่างหนัก แสดงว่าเกิดน้ำรั่ว ต้องรีบซ่อมหลังคาบ้านโดยด่วน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดฝ้าเพดานเปื่อย จนอาจถล่มลงมาได้ค่ะ แต่มีอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายและสะดวกสุดๆ เพื่อป้องกันหลังคาบ้านไม่ให้เกิดความเสียหายในอนาคต เลือกใช้แผ่นติดหลังคา เอช พี เอ็ม ซี Winner ป้องกันก่อนเกิดปัญหาหลังคารั่วซึม สบายใจได้แน่นอนค่ะ ทุกปัญหาหลังคา ทุกสภาพอากาศเอาอยู่ แผ่นติดหลังคา Winner ยินดีให้คำแนะนำและมีทีมช่างมืออาชีพพร้อมบริการค่ะ
Winner, the ultimate solution, end the heat, stop the leaks.